จงปิดจุดเสี่ยงที่อาจจะทำให้เจอสรรพากรย้อนหลังนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ แล้วอะไรที่อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคุณได้นะคะ ข้อหนึ่งรับแค่เงินสดอย่างเดียวเท่านั้น เพราะคุณอาจจะกลัวว่าสรรพากรจะรู้ข้อมูลในการรับเงินในบัญชีของคุณ จึงปฏิเสธที่จะรับรายได้เป็นการโอนเข้าบัญชี และนี่ค่ะคือหนึ่งจุดเสี่ยงเลยนะ ที่สรรพากรก็เอาเป็นเกณฑ์ที่จะใช้ในการตรวจสอบภาษีของผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นจงปิดจุดเสี่ยงซะถ้าคุณรู้ว่ารับแค่เงินสดอย่างเดียวมันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคุณ คุณก็ควรจะต้องมีการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารด้วยนะคะ เพราะสรรพากรมองประเด็นนี้เลยนะเขาบอกว่าเพราะคุณกลัวที่สรรพากรจะรู้รายได้ คุณถึงปฏิเสธที่จะรับการโอนผ่านบัญชีค่ะสองถ้าวันนี้ค่ะ ในการทำธุรกิจของคุณนะคะ ปีแรกก็ขาดทุน ปีที่สองก็ขาดทุน ปีที่สามก็ขาดทุน ขาดทุนทุกๆปี ที่สำคัญเราทำธุรกิจคงไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อให้ขาดทุน ถ้าทำธุรกิจแล้วขาดทุนขาดทุนขาดทุน มันก็ไม่แปลกนะคะ ที่วันนี้สรรพากรจะจับตามองเป็นพิเศษ ถ้าขาดทุนมาถึงสามปีแล้วยังประกอบกิจการอีกต้องคิดนะ เพราะว่าสรรพากรก็มองมุมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะข้อสามถ้าวันนี้ค่ะ สินค้าคงเหลือของคุณนะคะ อาจจะไม่ถูกต้องง่ายๆค่ะ เพียงแค่สรรพากรนะคะ เข้าไปตรวจเช็คสต็อกสินค้าของเรา แล้วปรากฏว่าจริงๆอ่ะบางคนขายสินค้าไปเรียบร้อยแล้ว ในสต็อกเนี่ยมันจะเหลือเยอะไง แต่ในเรื่องของความเป็นจริงเมื่อนับสต็อกสินค้าค่ะ เจอรายไหนรายนั้นไม่เคยตรงเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณจะต้องระมัดระวังอะค่ะ เพราะบางครั้งมีการขายสินค้าออกไป แต่เงินเองก็ไม่ได้เข้าไปในกิจการ ตัวกรรมการตัวเจ้าของเอาเงินออกไปใช้เรียบร้อยแล้ว แต่สต็อกมันก็จะไม่ตรง เวลาที่เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถที่จะทำให้ค่ะเกิดความเสี่ยงในกิจการของคุณได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ